เทศบาลเมืองศรีราชา ขอเชิญเที่ยวงานสงกรานต์ศรีมหาราชาและประเพณีกองข้าว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณสวนสุขภาพ เทศบาลเมืองศรีราชา เพลิดเพลินกับกีฬาพื้นบ้านและการละเล่นของไทย อาทิ มวยตับจาก ศิลปะมวยไทย ลีลา และรำวงย้อนยุค ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมของไทยต่างๆ มากมาย อิ่มอร่อยกับขนมพื้นบ้าน อาหารพื้นเมือง จากภูมิปัญญาชาวบ้าน ชมขบวนรถแห่ประเพณีกองข้าวอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา พบกับความสนุกสนานจากศิลปินชั้นนำของเมืองไทย อาทิจำอวดหน้าม่านโย่งเชิญยิ้ม จากรายการคุณพระช่วย การแสดงวงดนตรีพิเชษ sriracha พร้อมด้วยดารานักร้องชื่อดัง อาทิโอลิเวอร์ภูผา ลุยส์เชิญยิ้มอ้วนวรณีสุนทรีสวัสดิ์ดิเรกอมาตยกุล ร่วมลีลาศกับวงดนตรีศรีนคร ชมการแสดงชุดศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นจากไทยโฮมกัตชาเลน และพบกับนักร้องขวัญใจมหาชน ก๊อตจักรพันธ์ คอนบุรีธีรโชติ
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
ชมฟรีตลอดงาน รวมสร้างสรรค์ความเป็นไทย ในงานสงกรานต์ศรีมหาราชาและประเพณีกองข้าวอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย พร้อมใจกันสวมเสื้อลายดอกและชุดไทยร่วมงาน